มารโกบทที่12พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาเป็นอุปมาว่ามีชายคนหนึ่งทำสวนองุ่นแล้วก็ร้อมรั้วไว้รอบเขาสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่นและสร้างหอเฝ้าให้พวกชาวสวนเชา่าแล้วก็ไปต่างประเทศเมื่อถึงฤดูผลองุ่นเขาจึงใช้ทาสคนหนึ่งไปหาคนเชา่าสวนเหล่านั้น เพื่อจะขอรับส่วนแบ่งผลองุนจากสวนของเขาแต่คนเหล่านั้นจับทาตคนนั้นมาเคี่ยนตีแล้วไล่ให้กลับไปมือเปล่าเจ้าของสวนจึงใช้ทาตอีกคนหนึ่งไปหาพวกคนเช่าสวนอีกคนเช่าสวนเหล่านั้นก็ทําจนทาตคนนั้นศีรษะแตกและทําให้เขาอับอายต่อมาเจ้าของใช้ทาตอีกคนหนึ่งไป แต่พวกเขาก็ฆ่าทาสคนนั้นและเป็นเช่นนี้กับทาสอีกหลายคนพวกเขาเคียนตีบางคนฆ่าบางคนเจ้าของส่วนนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเหลืออยู่เป็นบุตรชายที่รักมากเขาใช้บุตรชายคนนั้นไปเป็นครั้งสุดท้ายพูดว่าพวกเขาคงจะเคารพบุตรชายของเราแต่พวกคนเช่าสวนพูดกันว่าคนนี้แหละเป็นทาท ค่าเสียเลยมรดกจะได้ตกเป็นของพวกเราพวกเขาจึงจับบุตรชายไปฆ่าและเอาศพทิ้งไว้นอกสวนเจ้าของสวนนั้นจะทำอย่างไรท่านก็จะมาทำลายคนเช่าสวนเหล่านั้นแล้วเอาสวนองุ่นให้คนอื่นเช่าท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้หรือที่ว่าศิลาที่พวกช่างก่อสร้างทิ้งแล้วกลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งนี้เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาของเราพวกเขาอยากจะจับพระองค์แต่กลัวฝูงชนเพราะพวกเขารู้ว่าพระองค์ตรัสอุปมาณนี้กระทบพวกเขาแล้วพวกเขาก็จากพระองค์ไปพวกเขาใช้คนบางคนในพวกฟาริสีและพวกเฮโรดไปเฝ้าพระองค์เพื่อจะคอยจับผิดถ้อยคําของพระองค์ เมื่อพวกเขามาถึงแล้วจึงทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์และไม่ชอบเอาใจใครและท่านไม่เห็นแก่หน้าใครเลยแต่สั่งสอนทางของพระเจ้าตามความจริงการส่งสวยให้ซีซ่านั้นสมควรหรือไม่เราควรจะส่งหรือไม่ส่งดีแต่พระองค์ทรงทราบอุบายของพวกเขาจึงตรัสว่าท่านทั้งหลายมาจับผิดเราทำไม จงเอาเดนาริอันเหรียญหนึ่งมาให้เราดูพวกเขาก็เอามาให้พระองค์จึงตรัสถามว่ารูปและคำจารึกนี้เป็นของใครพวกเขาทูลตอบพระองค์ว่าของซีซ่าพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าของของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่าและของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้าพวกเขาก็ประหลาดใจในพระองค์อย่างยิ่ง มีพวกสะดูสีบางคนมาเฝ้าพระองค์พวกนี้สอนว่าการเป็นขึ้นจากตายนั้นไม่มีพวกเขาทูลถามพระองค์ว่าท่านอาจารย์โมเสสเขียนสั่งพวกเราว่าถ้าชายคนใดต,ตายและภรรยายังอยู่แต่ไม่มีบุตรก็ให้น้องชายรับพี่สะพ้ายเป็นภรรยาเพื่อมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชายมีพี่น้องผู้ชายอยู่เจ็ดคน พี่ชายคนแรกมีภรรยาแล้วตายโดยไม่มีบุตรน้องคนที่สองจึงรับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาแล้วก็ตายโดยยังไม่มีบุตรและน้องคนที่สามก็รับไว้เหมือนกันแต่ก็ตายโดยไม่มีบุตรไม่มีพี่น้องสักคนในเจ็ดคนนี้ที่มีบุตรในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายด้วยเพราะฉะนั้นในวันที่เป็นขึ้นจากตายหญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใคร เพราะนางเป็นภรรยาของชายทั้งเจ็ดแล้วพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่านี่ไม่ใช่หรือที่แสดงให้เห็นว่าพวกท่านผิดแล้วเพราะท่านทั้งหลายไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทิเดชของพระเจ้าตอนที่มนุษย์เป็นขึ้นจากตายนั้นจะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันแต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์ส่วนเรื่องคนที่ตายและถูกทำให้เป็นขึ้นอีกนั้น ท่านทั้งหลายไม่เคยอ่านคำภีของโมเสสเรื่องพุ่มไม้หรือที่พระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอักและพระเจ้าของยาโคบพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็นท่านทั้งหลายเข้าใจผิดมากทีเดียวมีธรรมอาจารย์คนหนึ่งเข้ามาใกล้เมื่อได้ยินพวกเขาถกเถียงกัน และเห็นว่าพระองค์ทรงตอบพวกเขาได้ดีจึงทูลถามพระองค์ว่าพระบัญญัติข้อไหนสําคัญที่สุดพระเยซูจึงตรัสตอบคนนั้นว่าพระบัญญัติอันดับแรกคือโอชนอิสราเอลจงฟังเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เดียวพวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่านส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญยิ่งกว่าพระบัญญัติเหล่านี้ธรรมอาจารย์คนนั้นจึงทูลว่าจริงทีเดียวท่านอาจารย์ท่านกล่าวถูกต้องที่ว่าพระเจ้ามีแต่องค์เดียวนอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดเลย และการที่จะรักพระองค์ด้วยสุดใจสุดความเข้าใจและสุดกำลังและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็สำคัญกว่าเครื่องเผาบูชาของถวายทั้งสิ้นเมื่อพระเยซูทรงเห็นว่าคนนั้นตอบสนองอย่างมีปัญญาจึงตรัสกับเขาว่าท่านไม่ไกลจากแผ่นดินของพระเจ้าตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าถามพระองค์อีก ขณะที่พระเยซูทรงสั่งสอนอยู่ในบริเวณพระวิหารพระองค์ตรัสถามว่าที่พวกธรรมอาจารย์ว่าพระคริสต์เป็นเชื้อสายของดาวิดนั้นเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่าดาวิดเองกล่าวโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นพระเจ้าว่าจงนั่งที่มือขวาของเราจนกว่าเราจะปราบศัตรูของท่านให้อยู่ใต้เท้าท่าน ดาวิดยังเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วท่านจะเป็นเพียงเชื้อสายของดาวิดได้อย่างไรมหาชนต่างฟังพระองค์ด้วยความยินดีขณะที่พระเยซูทรงสั่งสอนพระองค์ตรัสว่าจงระวังพวกธรรมอาจารย์ให้ดีพวกที่ชอบสวมเสื้อคลุมยาวเดินไปเดินมาชอบให้คนคำนับกลางตลาดชอบนั่งในที่สำคัญในธรมารมศาลา และชอบนั่งในที่มีเกียรติในงานเลี้ยงพวกเขายึดบ้านของหญิงไม้และแท่งอธิษฐานเสียยืดยาวคนพวกนี้จะต้องถูกลงโทษหนักยิ่งขึ้นพระเยซูประทับตรงหน้าตู้เก็บเงินถวายทรงสังเกตฝูงชนเอาเงินมาใส่ไว้ในตู้นั้นและมีคนมั่งมีหลายคนเอาเงินมากมายมาใส่แต่มีหญิงไมา้ย,ยากจนคนหนึ่งเดินมา นางเอาเหรียญทองแดงสองอันมีค่าประมาณโคดรันเทสหนึ่งมาใส่ไว้พระองค์จึงทรงตรัสเรียกพวกสาวกมาตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าหญิงม่ายยากจนคนนี้ใส่ในตู้เก็บเงินถวายมากกว่าทุกคนที่ใส่ไว้นั้นเพราะว่าทุกคนได้เอาเงินเหลือใช้ของพวกเขามาใส่แต่หญิงคนนี้ในสภาพที่ยากจน เอาเงินเลี้ยงชีพทั้งสิ้นของนางใส่ลงไปจนหมด